ตีก็ไม่เป็นเพลงเลย นะครับสีฟ้าจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มบอลออกมาตอนนี้ทุ่มมาให้เพื่อนแล้วนะครับเพื่อนส่งไปให้ส่งคืนครับส่งคืนแล้ววิ่งไล่บอลตามเส้นไปเลยนะครับตอนนี้อย่าบอลยังไม่ออกล็อกหลบหนึ่งได้หลบหนึ่งหลบสองไม่ได้ส่งไปคืนหลบสองบอลสกัดนี่ไงนี่ไงใช่ไหมเองไงเหรอ อ้าว หลบล็อกหลบไม่ได้นะครับตอนนี้แบ็คสีฟ้าโดนติวมาดีครับติวเข้มซ้อน3ซ้อน4เลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ส่งไปให้เพื่อนเพื่อนโยนมากลางสนามปรากฏว่าสีเขียวตัดได้นะครับสีเขียวเลี้ยงไปส่งมาให้กองกลางกองกลางไม่มีคนชาร์จนะครับไม่ที่ฝั่งสีก็โอ้โห ลูกอันตรายสกัดไว้ก่อนไอ้ทองเขาว่าอย่างนั้น นะครับเมื่อกี้สูตรหน้าสีเขียวเส้นผมบังดวงตา3เส้นเลยยิงไม่ตรงโกลนะครับ หรือว่าเห็นครูตุ๊กก็ไม่รู้ <laughs> สีเขียวเหรอ
ไอหนึ่งยิงไปข้างประตูไม่รู้โมโหเลย โค้ชกับโค้ชโมโหเลย
<laughs> เหรอ ตอนนี้สีเขียวเป็นฝ่ายได้บอลนะครับ เลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไปแข่งกันดูที่ใครจะไวกว่ากันหลบได้หลบสามส่งให้เพื่อนเพื่อนมาไม่ทันสี ฟ้าตัดบอลได้ ตัดบอลได้เอามีการกระเพกไหวไหมลูกไม่ไหวบอกโค้ชเปลี่ยนตัวได้เลยนะ หลบสองหลบสามยิงโค้งปิ้งโอ้โห ยิงสวยงามแต่ไม่เข้านะครับโปโกปัดได้ทันนะครับ โกปัดได้ทันเป็นลูกเตะมุมนะครับ เดี๋ยวสีเหลืองปรับแพ้นะครับสีเหลืองปรับแพ้นะครับก่อกวนสนามฟุตบอล อย่าพูดดิอายเขาอย่าบอกว่าแพ้อยู่แล้วอายเขา สีฟ้าตัดบอลได้เลี้ยงยาวไปเลยโอ้โหวิ่งหน้าตั้งเลยหน้าตั้งหักว่าไงถ้าแว่นไม่หลุดเสร็จกูแน่ โอ้เก่งมากเห็นตัวเล็กนี้นะวิ่งไวมากเลย สีฟ้าเป็นฝ่ายได้ทุ่มบอลนะทุ่มไปให้เพื่อนเพื่อนส่งบอลที่ยิงเลยมาใต้โคกเปี้ยงโอ้โห หายไปเลยหายไปนอกโกเลยนะครับ สีเขียว ส่งบอลออกมา ส่งบอลออกมานะครับสีฟ้าสกัดได้ส่งไปให้เพื่อน ไม่ออกด้วยนะครับแอนเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไปแล้วส่งไปให้เพื่อนสวยมากล็อกลบหนึ่งไม่ทันนะครับไม่ทันเตะยาวออกมาเลยนะครับสีฟ้าสกัดได้ทำยังไงดีโอ้ยทำไงดีส่งไม่ส่งส่งไม่ส่งหลบก่อนดีกว่าหลบไม่พ้นสีฟ้าว่าไงเตะทีเดียวเลยตุ้ม สีเขียวสกัดได้หลบก่อนหลบก่อนหลบไม่ได้แล้วหลบไม่ได้หลบได้เว้ยหลบปุ๊บส่งไปให้สีเขียว สีเขียวรับบอลไม่ได้แต่บอลยังไม่ออกครับ ไม่ทันนะครับออกไปแล้วสีฟ้าจะเป็นฝ่ายได้ทุ่ม สีฟ้าทุ่มไปให้เพื่อนแล้วยิงเลยมันไส้ มันไส้เอายิงไปก่อน เอายิงได้โกส่งไปให้เพื่อนเพื่อนว่าไงครับ เพื่อนส่งไปให้โอ้ส่งกันข้ามฝั่งมาเลยไปแล้วเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงสองไปแล้วปรากฏว่าติดสีฟ้าสีฟ้าทำไงสีฟ้า โอ้ยลื่นไปนิดนึงปกติเคยเล่นสนาม หญ้าเทียมมาเจอสนามหญ้าสุดก็เป็นอย่างนี้แหละ ว่าไงครับ หลบไม่ได้หลบไม่ได้ส่งไปให้ตอนนี้สีฟ้าฟุตบอลอยู่ที่สีฟ้าอยู่เลยนะครับได้ไหมได้ไหมทันไหมทันไหมทันแต่ว่าทันไหมทันไหมโอ้โหเก่งมากเห็นอย่างนี้เหรอ ไอ้ทองดำทุ่มมาให้ฝ่ายตรงข้ามไปแล้วโอ้สวยมากสีเขียวทำไงครับเลี้ยงไม่ได้หลบล็อก2ลบ3บอลคุกคิกอยู่กลางสนาม โอ้เตะออกมาจากหน้าประตูนะครับ ตอนนี้สีเขียวเป็นฝ่ายได้บอลทำยังไงดีทำยังไงดีล็อกหลบหนึ่งเลี้ยงไปต่อเลี้ยงขอบเส้นไปต่อตอนนี้สีฟ้าก็ตามไม่ห่างเลยนะครับ เตะบอลไม่ได้เตะขาก็ได้วะ เตะขาสนุกสนานนะครับไม่เป็นไร สีเขียว ไอ้ทองมึงไปยิงเลย <laughs> นะครับสีเขียวจะเป็นฝ่ายเตะบอลนะครับ เตะเข้าไปที่หน้าโกทันทีเลยนะครับแน่ลูก ว่าไงครับทำไงดียิงมันใต้ยิงขอบตุ้มกระจกรถเป็นที่พึ่ง <laughs> กระจกรถเป็นที่พึ่ง กูหมูแดงบอกกระจกรถแตกให้บานละ 5,000 <laughs> เอาว่าไงพี่เขียวว่าไงยิงไม่ได้แล้วครับโกเหนียวล้มตัวรับลูกไว้ได้แล้วก็ส่งมาให้ สีเขียวเองอะไรเนาะ นะครับตอนนี้สีฟ้าจะเป็นฝ่ายส่งบอลนะครับส่งให้ใครดีครับส่งไปให้เพื่อนส่งไปให้ปีกวับแบ็ครับได้สกัดทันสกัดออกไปแล้วนะครับสี ฟ้าจะเป็นฝ่ายได้ทุ่ม เขียวอ๋อสีเขียวฮะ อ้าวหลับกลางแดด ลุก ครับบอลเล่นกันเล้าใจมากผู้ชมหลับเป็นคนๆไปเลย หลับ <laughs> เล่นกันเล้าใจมากโอ้โหสะดุดขาล้มไปแล้วไม่เป็นไรครับ นะครับไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจนะครับให้อภัยกันนะครับสีฟ้าจะเป็นฝ่ายเตะลูกออกมานะครับ มองเพื่อนแล้วมองที่โกยิงเลยนะครับทีเดียวว่าไงเข้าไม่เข้าโอ้โห นะครับสีเขียวจะเป็นฝ่ายระเบิดลูกออกมาโครมโอ้โหทีเดียวเกือบถึงหน้าประตู เอ้าออกไม่ออกไม่ออกนะครับโกรับได้นะครับโกรับได้ โกส่งไปให้เพื่อนสีฟ้าถึงไม่ถึงก็ถึงด้วยนะครับ โอ้ยฟางแรงมากกลางสนามเลยนะครับฟางมาถึงกลางสนามเลยส่งมาให้ปีกซ้ายปีกซ้ายเลี้ยงล็อกหลบหนึ่งทีส่งที่ว่าปีกขวาปีกขวาว่าไงยิงไม่ยิงโครมตุ้ม อากาศได้อีกแล้วนะครับ สีฟ้าได้บอลอยู่นะครับเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไปแล้วเลี้ยงไปแล้ว โอ้เห็นเล็กๆอย่างนี้เนี่ยเล็กพริกขี้หนูหลบ3หลบ4หลบ5หลบ6ส่งไปให้ปีกขวาปีกขวาว่าไงครับล็อกหลบหลังส่งไปให้เพื่อน เลี้ยงไปอีกแล้วมันไส้ยิงคมแม่ลื่นซะก่อนนะครับลื่นซะก่อน คุณครูหมูแดงไม่ค่อยรดน้ำหญ้าเลยไม่มีนะครับเด็กเลยลื่นมีแต่ดินนะสนามไทยนิยมมีแต่ดินกับอิฐ นะ สั่งหญ้ามาแล้วหญ้ายังมายังไม่มานะปลูกโรงงานนะไม่ได้ปลูกหญ้านะปลูกโรงงานทำหญ้าเทียมอยู่ <laughs> เอานะครับตอนนี้น้องแว่นส่งมาให้เสื้อขาวเสื้อขาวส่งคืนให้น้องแว่นน้องแว่นเลี้ยงไปแล้วตามลูกทันไม่ทันทันด้วยครับล็อกลงปั๊บล็อกลงล็อก3หลบ4หลบไอ้ทองด้วยโอ้โหแน่จริงๆส่งมาให้ปีกขวายิงปั้งโคมโอ้โห กลางมุ้งรอเลยนิดเดียวเองนะครับ ทันทันทันลูกตีรีบตีเสมอก่อนนะเราอาจจะมีการต่อเวลา เปลี่ยนตัวแล้วครับ5 บาทเพราะหมดคิวแล้ว ตอนนี้นะฟุตบอลยังอยู่ที่สีเขียวสีฟ้าสีฟ้าแย่งได้สีเขียวแย่งตาม เปลี่ยนตัวครับโค้ชครับ
ไปได้เลยเรียกมาได้เลย
ใส่รองเท้าแพงกว่าครูขวัญอีก แม่งครูขวัญใส่รองเท้านักเรียนเตะไอ้นี่ใส่สตาร์ท ไม่ใช่ดิครูขวัญยืมเข่าต่างหากโอ้ยว่าไงเดียวไม่เดียวโอ้โหแบ็คสีฟ้า เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่ตามสูตรนะครับแต่เห็นถุงเท้าสีส้มสะดุดตาเลยส่งให้สีส้ม <laughs> สวยมากนะครับสวยทั้งสองฝั่งสวยทั้งสองฝั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้ต่อ
สู้ต่อสู้ต่อลูกสามลูกทัน
สู้ต่อสู้ต่อ
สี ฟ้าเป็นฝ่ายได้ลูกตอนนี้สีเขียวนำไปแล้วนะครับ3-0 ตัวเล็กเล่นดีมากเลยอนาคตไกลเนี่ย ไกลผู้ไกลคน นะครับสีฟ้าจะเป็นฝ่ายได้ เตะลูกกินเปล่านะครับดูท่าทางแล้วไม่เหลือแน่เลยสามเหลี่ยมทองคำโคม ปัง เกือบไป เกือบไป แอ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 ตอนนี้กำลังมีแมวมองหานักกีฬาอยู่เล่นให้เต็มที่ลูก เล่นเต็มที่ถ้าจะสกัดดาวลูกต้องรีบเตะให้ขาหักก่อน อ้าวแฮนด์บอลนะครับแฮนด์บอลลูกนี้กลางแขนชัดเจนนะครับ สีฟ้าจะเป็นฝ่ายได้เตะลูกกินเปล่าออกมาจาก หน้าประตูตัวเองนะครับ มองหาเพื่อนแล้ว ไอ้ยาวออกมาจนหน้าประตูเลยปรากฏว่าโอ้โหชาร์จไม่ทันนิดเดียวเองนะครับสีฟ้าจะเป็นฝ่ายได้เคลียร์บอลได้ทุ่มบอล ทุ่มให้เพื่อนอยู่ไหนเอ่ยเพื่อนเอาเพื่อนมารับบอล เลี้ยงไปไหนเลี้ยงไปให้สีเขียวสีเขียวส่งไปให้กองกลางกองกลาง ล็อกหนึ่งทีล็อกหนึ่งทีล็อกสองทีส่งไปไหนต่อส่งไปให้แบ็ค แบ็คว่าไงแบ็คเอ้าส่งแบ็คส่งแบ็คซ้ายส่งไปให้แบ็คขวาแบ็คขวาส่งมาให้แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายส่งไปหลังลงแล้วยิงประตูไม่เข้าแหม เอานะครับตอนนี้สีเขียวจะเป็นฝ่ายได้บอลอยู่ทำไงดีโอ้ยเจอแบ็คดาวรุ่งสกัดออกไปนะครับ สีเขียวจะเป็นฝ่ายได้เตะมุมนะครับได้เตะครับ ตอนนี้สีเขียวได้บอลแล้วได้บอลทำยังไงดีหลบไหมหลบไม่หลบยิงเลยนะครับโกรับบอลได้นะครับ โกทำยังไงคว้างไกลมาเกือบถึงครึ่งสนามนะครับปรากฏว่าไอ้ทองมงได้นะครับแม้จะคอสั้นแต่ก็มงถึงครับไม่เป็นไรนะครับ คลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่ขอบสนามสีฟ้าจะได้ทุ่มมานะครับสีฟ้าทุ่มมาแล้วส่งไปให้เพื่อนเพื่อนส่งคืนหลังล็อกหลบปรากฏว่าโดนสีฟ้าออกนะครับสีเขียวจะเป็นฝ่ายได้ทุ่มบอล วิ่งไปรับบอลแล้วปรากฏว่าบอลเลยนะครับ อ้าวว่าไงดีมากสวยงามมากส่งไปให้เพื่อนเพื่อนล็อกสามส่งไปคืนหลังคืนหลังโอ้โหเล่นอย่างกับเล่นตะกร้อนะ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ โกทำยังไงดีโกปาไกลมาเลยนะครับส่งไปให้ศูนย์หน้าศูนย์หน้า เลี้ยงหลบไปหนึ่งครั้งส่งให้เพื่อนเพื่อนส่งให้ศูนย์หน้าปรากฏว่าสะดุดแบ็ค <laughs> เอาแล้วเอาสวยงามมากทำยังไงดีเอาโอ้ดีมากดีมากล็อกหลบแล้วไม่ให้ออก ตอนนี้สีเขียวเป็นฝ่ายได้บอลส่งไปให้เพื่อน เพื่อนเลี้ยงเดี่ยวไปแล้วกลางสนามเข้าริมสนามปุ๊บเจอสกัดดาวรุ่งล่วงไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าบอลไปโดนสีเขียวออกเตะจากหน้าประตูออกมานะครับเป็นบอลตั้งเตะออกหน้าประตูนะครับคนที่มาข้างหลังนะครับตอนนี้สีเขียวนำไปแล้ว3-0อ้าวเตะไกลออกมาเลยตูมปึ้ง ปรากฏว่าบอลอยู่ที่สีเขียวนะครับ ล็อกหลบไปหลบมา ไอ้แว่นนี่มันเล่นดีนะลูก
เล็กเล่นบาสก็ดี
เหรอ
ตัวเล็กเล่นบาสก็ดี
มันเล่นคล่องดีนะ
ใช่เล่นบาสก็ดี
นะครับตอนนี้บอลกำลังขุกขิกอยู่ที่หน้ากลางสนามนะครับสีเขียวเป็นฝ่ายได้บอลก่อนส่งไปให้เพื่อนเพื่อนหลอกหนึ่งรอบไม่รู้กันวิ่งไม่ทันนะครับหลอกแล้ววิ่งไม่ทันนะครับ อาจจะเป็นลูกตามชุลเกกันอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับสีเขียวได้บอลส่งให้ข้างหลังไอ้ทองว่าไงไอ้ทองว่าไงไอ้ทองโมโหยิงแม่งเลยนี่แน่มันไส้ นี่แน่ไอ้ทองนี่ไม่เบานะเห็นครูตุ๊กนั่งอยู่ยิงหาครูตุ๊กเลยมันไส้อะไรครูตุ๊กป่ะไอ้ทอง <laughs> อันนั้นก็จะเป็นลูกตั้งเตะมาจากหน้าประตูนะครับโกเตะออกมาแล้วปรากฏว่าไปติดสีเขียวสีเขียวส่งให้สีฟ้าสีฟ้าวิ่งไม่ทันสีฟ้าส่งให้สีเขียวอีกแล้วส่งกันไปส่งกันมานี่แหละเนาะ สีเขียวได้บอลส่งไปให้ปีกซ้ายปีกขวาปีกซ้ายปีกขวา แว่นบอกเสร็จกูละไอ้แว่นแย่งเอง99ว่าไงเบอร์99ว่าไงเลี้ยงเดียวไปเลยคนเดียวเลยโดดเดียวเลี้ยงเดียวไปเลยเลี้ยงเดียวไปเลี้ยงอีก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 ฮึดฮึดฮึดโอ้โห นิดเดียวเกือบทันเก่งมากเอาตอนนี้ติดแล้วสีเขียวว่าไงไอ้ทองไอ้ทองว่าไงไอ้ทองบอกสบาย เอาละครับตอนนี้แว่นกำลังได้บอลอยู่ส่งมาให้กองกลางนะครับกองกลางบล็อกกันโครม เป็นไงครับลูกนี้ เตะจากหน้าประตูออกมานะครับ ไอ้ทองส่งให้แบ็กซ้ายแบ็กซ้ายส่งไปให้แบ็กขวาแบ็กขวาส่งมาให้กองกลางกองกลางมีที่ว่างทำยังไงดี ไม่เลี้ยงดีกว่าส่งไปให้สลับกันไปสลับกันมายกไปให้อีกว่ายังไงเลี้ยงเดียวไม่เดียวโอ้ส่งไปโอ้กว้างกันจังเลย โอ้ยลูกนี้ไม่เข้าใช่ไหมกรรมการไม่เข้า ไม่เข้าซะเมื่อไหร่ เป็นไรอ่ะ ตอนนี้สีเขียวนำไปแล้ว3-0 บวก 1ส่งไปให้ไม่ส่งดีกว่าล็อกไว้ก่อนไปทางไหนดีเขี่ยจนลูกออก ขาอ่อนแล้วล็อกไปล็อกมาล็อกจนขาอ่อนไม่เป็นไรเก่งมากเก่งมากนี่ตอนนี้มีแมวมองนะครับ ช้างเผือกในป่าใหญ่ นะเราจะคัดตัวนักฟุตบอลไปเล่นช้างน้อยเกม นะครับตอนนี้กำลังหานักฟุตบอลอยู่พอดีเลย ครับ นะครับ โค้ชสีเขียวเวลาสอนไม่เคยเห็นอยู่ในห้องเลยนะครับแต่เวลากีฬาเนี่ยโอ้โหกลางแดดก็อยู่ได้
หลังประตูระวังนะหลังประตูระวังด้วย
นะครับ เอาหลังประตูระวังหน่อยนะครับถ้าทางจะยิงไกลละ 1 2 ตุ้ม โอ้โห เลื่อนโกลไปรับไม่ทันลูกนี้เลยออก ครับ สวยมากสวยมากจะเป็นลูกตั้งเตะจากหน้าประตูออกมานะครับ
จะมีลูกอยู่ ไม่น่าจะเป็นตัวเลย
นะครับตอนนี้สีฟ้าส่งให้เซนเตอร์เซนเตอร์ส่งให้กองหน้าแบ็ครับทัน หมดเวลาเสียก่อนนะครับหมดเวลาเสียก่อนขอเชิญนักกีฬากลางสนามก่อนครับ เชิญนักกีฬากลางสนามก่อนครับเดี๋ยวเราจับไม้จับมือ นะ เอามานี่ก่อนสีฟ้าทุกคนเลยครูหมูแดงมีอะไรพูดด้วย
เข้าแถวเร็วเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว ถอยหลังไปอีกเหม็นหำ
เข้าแถวหน้ากระดานเรียงปึกเอ้ยหน้ากระดานเรียงเดียว
ถอยหลังถอยหลังไปอีกเหม็นหำ
ถอยหลัง 3 ก้าวลูกคุณครูหมูแดงเหม็นกลิ่นถุงเท้า
พอ
ฟัง
ไอ้นี้เธอมีอุปกรณ์อะไรไหมเนี่ย ไม่มี วันประมาณวันที่25เดือนสิ้นเดือนนี้จะมีแข่งฟุตซอลเขต เขาเอาอายุไม่เกิน15 ปีแสดงว่าพวกเธอเนี่ยเล่นได้พอดีเลย เข้าใจว่า เดี๋ยว15 ปีแล้วก็มีฟุตบอลที่ วิทยาลัยครูพระนครบอล7 คนก็15 ปีอีกนั่นแหละ เดี๋ยวเสร็จจากกีฬาสีเนี่ยเรียกซ้อมหนึ่งฟังกูเอาหนึ่งคนอันนี้นี่เธอ15
ฟัง
ปีไหม ฮะ เฮ้ยกับปีนี้ต้อง10 ปีนี้มันก็นับพศ อันนี้ปี66นะ ฮะ
14 14 ได้
หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คน
จำไว้จำไว้มีใครบ้าง
สี่คนนะสี่คนนะหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คน อันนี้ก็ลองมาซ้อมดูเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้ลองมาซ้อมดูกูเห็นไม่ค่อยชัด เข้าใจว่า
มีตัวเดิมมีปีใหม่อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกูจะเรียก ฮะเดี๋ยวมันมีสีชมพูมาเพิ่มอีก
มีปีใหม่อีกตัวหนึ่งถ้าชุดมัน
ฮะ
ไปได้ไปพักผ่อนลูกไปดื่มน้ำ
ไป เดี๋ยวคุณเดี๋ยว คุณครูจะประกาศอีกทีนึง
เดี๋ยว คุณครูหมูแดงประกาศอีกรอบหนึ่งไปเตรียมตัวให้ดี
วันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่หลังกีฬาสี
หลังจากกีฬาสีลูกหลังจากกีฬาสี
เล่นให้โรงเรียน